ขุ่นแม่แชร์โล Season สี่ สัปดาห์นี้ พบกับตัวแม่แห่งวงการ แพรรี่ไพรวัลย์
เคยแอลผู้ชายไหมเคยจีบผู้ชายก่อนปะ
ถ้าไม่มีแฟนแอลแหลกเลย
จริงปะ
แอลแหลก
หนูมีหนูก็แอลนะ
อ้าวตายแล้ว
แอลไปก่อนเนี่ยแล้วก็รักแฟน
เออแอลถ้าขำรักแฟน
จะให้เลือกซื้อเสื้อผ้าให้หนู
หนึ่งจะได้ไหมสองจะกล้าใส่ไหม
ได้หนูกล้าหนูแต่งตัวได้ทุกแนว
อ่าได้ อืมผ่าน
ผ่าน
ผ่านไปก่อนดีกว่า
ผ่านไปก่อนดีกว่าโอเคโอเคโอเค
เตรียมขำจนท้องแข็งวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ทาง YouTube ช่อง ห้าแยกลาดพร้าว และเพจขุ่นแม่แชร์โล แล้วเจอกันนะยะ
โยมีจริงไหมอยากรู้
ไม่รู้ค่ะมีทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้
คือตายก่อน
ต้องตายค่ะ
หนูเคยเงินแฟนเพราะแฟนไม่ยอมตัดเล็บมือแม้เวลาจับมืออ่ะตัดหน่อยเจ็บ
อ๋อฮะเวลาทำอะไรนะ
จับมือ
ใช่เหรอ
แล้วก็อย่างเงี้ยจะ
ใช่เหรอโอ้ย
คุณแม่แชร์โล